สวัสดีครับผมมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับขายที่ดินออนไลน์ by เอก ดุลวิทย์นะครับวันนี้ผมมาอยู่ที่ตำบลหนองหญ้าอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผมจะพามาดูนส3 ก.ครุฑเขียวนะครับในเนื้อที่เต็ม7 ไร่แปลงนี้คุณป้าเขาจะแบ่งขาย3 ไร่ครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะบอกเส้นทางเนี่ยที่จะมาแปลงนี้นะครับเส้นทางนี้นะ มันมาจาก กรุงเทพสายใต้ใหม่นะครับมาถึงที่ดินแปลงนี้ประมาณ120 กิโล แล้วห่างจากกาญจนบุรีประมาณ20 กิโลห่างจากอำเภอด่านก็เส้นนี้เหมือนกันเลยครับเนี่ยเส้นนี้เลยนะครับห่างจากด่านมะขามเตี้ยนะครับอำเภอด่านมะขามเตี้ยประมาณ14 กิโลเส้นมาจาก ความเจริญของพื้นที่ตรงนี้ในครอบคลุมของพื้นที่เนี้ยนะครับเขาเรียกว่าสามแยกยางเกาะเนี่ยห่างจากตรงนี้ประมาณ6 กิโลนะครับส่วนไปตรงเนี้ยนะครับอีกประมาณสัก1 กิโลเนี่ยมันก็จะเป็นชุมชนกลุ่มหมู่บ้านใหญ่ๆอยู่หน้าทางอะครับ มันจะเป็นชุมชนแต่มันไม่มีเซเว่นมันจะมีร้านค้ามีตลาดนัดอะไรเนี่ยห่างจากแปลงเนี้ยตรงเนี้ยประมาณ500 เมตรครับจะเจอความเจริญของพื้นที่ตรงนี้ครับตรงนี้เขาเรียกหมู่บ้านวังปะหมูนะครับมาโอเคอ่ะเดี๋ยวผมจะหาให้มาดูพื้นที่กันนะครับเนี่ยครับเป็นพื้นที่ที่อยู่ เขตใกล้เคียงที่เรากำลังจะทำการขายด้านหลังเนี่ยมันจะเป็นภูเขา เนี่ยครับด้านหลังจะเป็นภูเขาติดภูเขาเงี้ยเลยและส่วนด้านหน้าน่ะ มันจะติดถนนหลวง นะครับถนนหลวงชนบทนะครับ รถวิ่งไปมาเยอะแยะมากนะครับ ไฟฟ้ามีอินเทอร์เน็ตมีนะครับบ้าน หมู่บ้านก็มีนะครับบ้านคนก็มีเนี่ยมันจะเรียงรายข้างภูเขาอย่างเงี้ยมาตลอดเลยครับ ไอ้แปลงที่ผมจะขายเนี่ย ทำการขายเนี่ยมันก็อยู่แอเรียแถวๆเนี้ยครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าอยู่ตรงไหน เนี่ยครับ ของคนที่เขามาสร้างบ้านสวยไหมครับแบบนี้เลยแบบนี้เลยนะ เป็นตัวอย่างเป็นแบบให้ดูก่อนครับนี่เลย นะครับ บ้านคนเนี่ยเขาก็จะอยู่ข้างๆภูเขาเนี่ยตลอดชายทางมาเนี่ยครับนี่ก็หลังหนึ่งนะครับ นี่เลย อันนี้เดี๋ยวผมพาไปดูเลยว่าเป็นยังไงนะครับไปเดี๋ยวไปกันครับ เอาครับเราเริ่มกันเลยครับบอกใหม่ครับอีกรอบหนึ่งครับเนี่ยทางที่เราเห็นเนี่ยนะเขามาจาก แยกเข้ามาจากถนนหลักก็คือเส้น3209คือเส้นกาญจนบุรีมาด่านมะขามเตี้ยนะครับแยกเข้ามาถึงที่ดินตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับประมาณ2 กิโลกว่าๆครับ2 กิโลครึ่งนะครับแยกเข้ามาถึงที่ดินมันไม่ไกลหรอกครับส่วนทางเนี่ยมันก็จะติดทางเขาเรียกอะไรนะ ที่ดินเราอ่ะมันก็จะติดทางหลวงชนบทแบบนี้เลยครับไฟฟ้าอินเทอร์เน็ตมีครับนี่เลย นี่ครับฉายอีกรอบนึงครับไปเดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูที่ดินนะครับของเรามันก็จะติด รั้วสีรุ้งนะครับเริ่มจากที่ดินเราเลยแปลงนี้มันจะรกๆหน่อยนะครับในเนื้อที่7 ไร่มันจะยาวปึ๊ดไปเนี่ยเลยครับนะครับตามทางไปเนี่ยเขาจะคุณป้าเขาจะทำการแบ่งขาย จาก7 ไร่แบ่งขาย3 ไร่ครับผม นะครับเป็นโฉนดไม่ใช่โฉนดครับเป็นนส3 ก.ครุฑเขียวนะครับ แปลงนี้นะครับอ่ะ จุดเริ่มต้นที่ดินเราก็อยู่ตรงนี้ครับ นะครับ จากรั้วเนี่ยเลยครับผม จากรั้วเนี่ยเลาะเข้าไปข้างในติดภูเขาครับ เนี่ยก็ยาวกว้างตามทางไปเนี่ยครับ เนี่ยเลย เราก็เดินตามทางไฟฟ้ามีประปามีนะครับ เนี่ย อินเทอร์เน็ตก็มีครับ ไฟฟ้าก็อยู่นี่เลยทางซ้ายมือเนี่ยติดส่วน area ข้างๆเนี่ยมันจะเป็นดงกล้วย นะครับเขาก็จะปลูกอย่างเงี้ยห่างจากตรงนี้ไปเนี่ยนะครับ ประมาณสัก500 เมตรก็จะเป็นแม่น้ำแควน้อยนะครับ ห่างจากที่ดินเนี่ยประมาณ500 เมตรนะครับเดินมาสักระยะหนึ่งก็จะเจอต้นมะม่วงนี่อยู่ในที่ดินแปลงเรานะครับ เนี่ยเลยครับ เป็นมะม่วงนานแล้วต้นเบลเลอร์เลยเขามีลูกให้นะครับ เนี่ยแขวนตรงเตงแบบนี้เลยครับเนี่ยที่ดินเราก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมจะบอก หน้ากว้างของที่ดินนะครับจากรั้วสีลุงนะครับจากรั้วสีลุงอ่ะ ปื๊ดยาวตามทางมาเนี่ยครับ ไปถึงตรงนู้นไปเดี๋ยวผมพาเดินไปดู ติดกับถนนหลวงชนบทนะครับด้านหน้าส่วนด้านหลังก็ จะติดภูเขา แปลงนี้นะครับเป็นนส3 กอยู่ที่ตำบลวังเย็นอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี3 ไร่เนี่ยคุณป้าก็แบ่งขาย 2,700,000 บาทนะครับผม สนใจก็โทรมาหาผมนะครับ 0614782939 นะครับหรือ ID Line ผมก็ 0614782939 นะครับ มาผมมาถึงตรงนี้แล้วครับเนี่ยจุดกำหนดเขต3 ไร่ครับ ไอ้ที่ปักถุงแดงๆครอบไว้เนี่ยครับ ยิงยาวปื๊ดไปนู่น นะครับไปรั้วสีลุงนะครับ เดี๋ยวผมข้ามทางหน่อยรถเยอะ เนี่ย รั้วสีลุงนะครับวิ่งยาวมาเนี่ยนะครับ หน้ากว้างของที่ดินเนี่ย หน้ากว้างของที่ดินนะครับ ติดถนนเนี่ยครับประมาณ80ลึกเข้าไปนะ60นะครับส่วนท้ายก็80เหมือนกันนะครับผม เนี่ยประมาณนี้เลยนะครับส่วนทิศนะครับถ้าเราหันหน้าก็ที่ติดภูเขานะ มันจะเป็นทิศเหนือที่ภูเขาอ่ะนะครับส่วนที่ผมยืนบนทางเนี่ยเป็นทิศใต้ซ้ายมือเป็นทิศตะวันตก ขวามือเป็นทิศตะวันออกนะครับ เนี่ยใครชอบ ที่ดินติดภูเขาหน้าติดถนน แบบนี้เลยครับสวย เป็นแปลงย่อมๆอีกแปลงหนึ่งนะครับ แต่ว่าแปลงของคุณป้าเนี่ยมันจะออกรกๆหน่อยมันรกด้วยยากครับเอารถไถมาดันมันก็โอเคครับ นี่เขามีต้นไม้ ต้นใหญ่ๆเยอะเหมือนกันนะครับ ในแปลงนี้ ต้นไม้ที่ใหญ่ๆเราก็เอาไว้ได้ นะครับ เดี๋ยวผมจะเดินลงไปให้ติดภูเขานะครับ ดูว่ามันเป็นยังไง นี่เลยครับแปลงนี้มันจะต่ำกว่าถนนประมาณสัก ที่กะคร่าวๆนะครับ ประมาณสัก50 เซนได้ครับเนี่ยครับ ต่ำกว่าถนนในแปลงนี้นะครับ3 ไร่เนี่ยนะมันจะมีต้นมะม่วงต้นใหญ่อยู่ต้นหนึ่งนะครับ อากาศดีครับแปลงนี้ ร่มเย็นดีครับผม ใครสนใจที่ดินด้านหลังติดภูเขาด้านหน้าติดถนนมีไฟฟ้ามีประปาพร้อมเนี่ยครับโทรเข้ามาหาผมหรือทักเข้ามาผมนะครับ ผมเดินเข้ามาข้างในแล้วครับในที่ดินเดี๋ยวผมจะเดินไปให้ติดภูเขานะครับแปลงนี้รีวิวง่ายครับ นี่ครับ มันก็จะออกรกๆหน่อยนะครับนี่ แบบนี้เลยครับมันมองไม่เห็นเท่าไหร่หรอกครับถ้าอยู่บนถนนนะจะมองเห็นชัด แปลงนี้มัน7 ไร่นะครับก็แบ่งขาย3 ไร่ครับ เป็นนส3 ก.ครุฑเขียวครับผม เนี่ยความยาวมาติดภูเขาเนี่ยประมาณ60นะครับผม เนี่ยติดภูเขาแล้ว เนี่ยมองเห็นภูเขาแล้วครับ เนี่ยด้านหลังของภูเขาก็จะประมาณเนี้ย นะครับ นี่เราก็ยิงยาวไปเนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู นู่นครับยิงยาวเข้าไปข้างในนู่น แล้วส่วนด้านหน้าก็ต้นมะม่วงนะครับเนี่ยแค่นี้ครับ มันได้หน้ากว้างครับ แอเรียข้างๆก็ประมาณนี้ครับ7 ไร่ของคุณป้าเขาแบ่งขาย โอเคใครสนใจก็ลองทักเข้ามาหาผมนะครับเดี๋ยวผมจะจบรีวิวแล้ว แปลงนี้นะครับนส3 ก.ครุฑเขียวนะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบล หนองหญ้าครับหนองหญ้าอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผมนส3 กครับ7 ไร่คุณป้าเขาแบ่งขาย3 ไร่นะครับ ขายยกแปลง3 ไร่นะครับอยู่ที่2,700,000 บาทนะครับ สนใจก็ทักเข้ามาผมนะครับ 061-478-2939 นะครับหรือ ID Line ผมก็ 061-478-2939 นะครับ ที่ดินติดภูเขาด้านหลังนะครับแปลงนี้ โอเคผมขอจบรีวิวเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ